ตำรวจไซเบอร์จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ปีใหม่ไร้มิจฉาชีพ ชวนประชาชนติดตั้งแอปพลิเคชัน Cyber Check และทำแบบทดสอบ Cyber Vaccine เพื่อป้องกันกลโกงออนไลน์ พร้อมมอบของที่ระลึกส่งสุขปีใหม่ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรธานี กิจกรรมนี้มีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภัยไซเบอร์ โดยประชาชนสามารถตรวจสอบเบอร์โทรและบัญชีต้องสงสัยผ่านแอปพลิเคชัน Cyber Check พร้อมทดลองทำแบบทดสอบวัดความรู้ เรื่องการป้องกันภัยไซเบอร์ ผู้ร่วมกิจกรรมยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเงินสดสูงสุด 3,000 บาท พลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เน้นย้ำถึงความสำคัญในการป้องกันประชาชนจากมิจฉาชีพ ตามนโยบายของรัฐบาลที่เร่งแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ ในครั้งนี้ตำรวจไซเบอร์จึงขออวยพรปีใหม่ให้ประชาชนปลอดภัยจากมิจฉาชีพ พร้อมมอบความสุขตลอดปี 2568 ที่กำลังจะมาถึงด้วยค่ะ